สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ เช้าๆแบบนี้เราก็เดินมาชมต้นหอมกันนะคะ หลังจากที่เราปลูกได้ประมาณสองสัปดาห์แล้วค่ะ ตอนนี้ต้นหอมก็เริ่มแตกใบกันแล้วนะคะ อากาศยามเช้าสดชื่นมาก สักพักก็จะร้อนแล้วค่ะ ต้นหอมเริ่มมีใบเยอะแล้ว สวยงามมากเลยค่ะ ของที่จันเจ้าปลูกนะคะ ก็จะมีหลายรุ่นมากเลยค่ะ ทั้งปลูกลงในตะกร้าแล้วก็ลงในแปลงดินนะคะ ต้นหอมที่จันเจ้าปลูกเป็นพันธุ์หอมบั่วเลยค่ะซึ่งปลูกลงในตะกร้าตอนนี้ก็มีประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพัน ตะกร้านะคะ ส่วนที่ปลูกลงแปลงนั้นก็มีหลายแปลงเลยค่ะ พี่ๆท่านใดที่อยากได้พันธุ์หอมบั่วเลยนะคะ สามารถทักมาสอบถามจันเจ้าได้ค่ะ ตอนนี้มีต้นพันธุ์ปล่อยประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลนะคะ ต้นพันธุ์ที่พร้อมปลูกแล้วก็คือมีอายุประมาณ สอง เดือนค่ะ สามารถถอนออกมาแล้วก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้ค่ะพี่ๆท่านใดที่สนใจปลูกก็สามารถทักมาพูดคุยกับจันเจ้าได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสำหรับวันนี้จันเจ้าขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ